สำลีช่วยคุณได้สำลีสามารถอุดกระถางได้ บวกกับกาวร้อนแบบนี้ นี่ที่เราหาได้นะครับ แล้วกระถางที่เราเคยใช้ปลูกต้นไม้นะ มีรอยรั่วแบบนี้ เราจะใช้สำลีมาอุดกัน จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามมาดูกันเลย ก่อนที่เราจะทำการอุดรูด้วยสำลีนะครับเพื่อนๆเราก็ควรล้างทำความสะอาดเจ้ากระถางของเราเนี่ยให้มันสะอาดสักหน่อยก่อนเพื่ออาทำให้ยึดเกาะได้ดียิ่งขึ้นนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นกระถางนะครับที่ผมเจาะรูไว้นะลองเอาน้ำเทสก็จะบอกว่าออกมาเลยจริงๆไม่ต้องเทสก็รู้แล้วล่ะนะว่ามันรั่วสักขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะไปทำการอุดรูด้วยสำลีกับกาวร้อนกันเลยนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกนะเราจะใช้สำลีแบบนี้นะเพื่อนๆของผมจะใช้สำลีแบบสำเร็จนะครับก็แบ่งมาเป็นแบบนี้เนาะเราก็ฉีกมันไปเลยแบบนี้เห็นไหมเป็นแบบนี้กระถางของเรามีรอยรั่วแบบนี้ใช่ไหมครับนี่ แล้วเราก็จะ เราจะม้วนให้ พอดีพอดี ถ้ามันเกินก็ฉีกออกไปได้นะเพื่อนๆนะ เราก็เอามา อุดแบบนี้หาอะไรแข็งๆนะครับมายัดไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้อะไรก็ได้ อ่ายัดเรายัดใส่รูให้มันแน่นๆนิดนึง ให้ดูว่าแน่นๆ แล้วเราก็โป๊ะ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 แบบนี้ นี่อันนี้ด้านนอก ด้านในก็เหมือนกัน ด้านในเราก็เอามือเขี่ยเขี่ยแบบนี้พอเสร็จแล้วเราก็จะใช้กาวร้อนกาวร้อนเนี่ยผมซื้อร้านยี่สิบบาท อันละยี่สิบนะบางบางที่อาจจะซื้อได้ถูกกว่านะเพื่อนๆอาจจะสิบบาทสมัยก่อนเคยซื้อสิบบาทเองนะ แล้วแต่พื้นที่เนาะพอเราแบบนี้ปุ๊บเราก็หยอด หยอดไปแบบนี้เลยนะเพื่อนๆหยดหยดหยดไปตรงกลางเพื่อให้กาวร้อนมันซึมเข้าไปในนี้ของเราก่อนนะครับ แล้วก็แตะแตะแตะ ใครจะทำรูเล็กรูใหญ่ก็ได้หรือว่าใครจะตัดตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวผมจะลองตัด อันนี้คือผมทำไว้แล้วนะที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยผมก็จะตัดไว้แค่นี้ผมจะลองดูว่ามันจะ มันจะรั่วไหม แต่ว่ามันจะเปลืองกาวหน่อยนะ เนี่ยชุ่มๆนะอันนี้ ด้านนอกเนาะกาวร้อนโดนมือก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับร้านแอลกอฮอล์ได้นะแต่ว่ามันอาจจะไม่หมดเลยหรอกแต่วันสองวันเดี๋ยวมันก็หลุดหมดครับ <laughs> ผมโดนเต็มมือเลยอันนี้ไม่ถนัด หยอดไปเลย แล้วก็ปล่อยให้แห้งนะเพื่อนๆเนี่ยผมทำแล้วเนี่ยฮะเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู ผมทำไว้แล้วนะจะบอกว่า สิบหกรูทั้งหมดเนี่ยสิบหกรูใช้กาวร้อนไป สอง สองอันสองหลอดกระปุกแบบเนี้ย สองหลอดกาวร้อน ไม่รู้คุ้มหรือเปล่าสำลียี่สิบหมดไปหกสิบบาท อุดกระถางไปหนึ่งใบไซส์ยี่สิบห้านิ้วคือผมมีเยอะไงแล้วผมเจาะไว้ทุกอันเลยผมต้องอุดอีก สี่ห้า ใบอะครับเพราะว่าผมมีค่อนข้างเยอะพอเสร็จแล้วนะเพื่อนๆก็รอให้มันแห้งครับสัก หนึ่งสอง ชั่วโมงนะให้มันแห้งไปเลยนะครับเดี๋ยว นี่ผมจะมาให้เพื่อนๆฟังเสียงนะ คือเวลาเราอุดไปแล้วครับมันจะแข็งแบบนี้เพื่อนๆมันจะแข็ง นะ นี่ นี่เสียงกระถาง นี่เสียงกระถาง อันนี้เสียงสำลีกับกาวร้อน เป๊กเลย นี่ เป๊ก อ่ะเดี๋ยวทีนี้ เราจะ รอให้มันแห้งแล้วก็ มาทดสอบกันว่ากระถางที่มันเคยรั่วนะเป็นกระถางที่ผมใช้ปลูกต้นไม้ ว่ามันจะเก็บน้ำได้ไหมนะคะอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งวิธีนะเพื่อนๆที่เราจะมาอุดกระถางกัน หมดไปหกสิบบาท สิบหกรูกาวร้อนสองอันสำลีหนึ่งสำลีนี่ใช้นิดเดียวไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะสำลีอ่ะซื้อมายี่สิบบาทคุ้มอยู่เพราะว่าผมมีสำลีที่เอาไว้เช็ดแผลล้างแผลอยู่แล้วก็เอามาใช้ มาถึงเวลามาทดสอบกันแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะไปเปิดน้ำนะครับ นี่เลยนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะ มาดู นี่ล่าสุดละ นิดนึงแล้วกัน ฮึบ ดูซิว่าจะมีไหลไหม เดี๋ยวรันกล้องต่อไปเลย ท่วมแล้วนะนู่น ท่วมสีขาวแล้วเห็นไหม เห็นไหม ท่วมแล้วนะ อ่ะ ดูซิว่ามันจะมีซึมไหมคืออันเล็กเนี่ยผมจะจุดสังเกตคืออันเล็กอะส่วนตรงอื่นเนี่ยคือมันเกินแผลทั้งนอกทั้งในอยู่แล้วนะเพื่อนๆก็ไม่ค่อยกังวลมากก็เดี๋ยวมาลุ้นตรงนี้เอาผมจะใส่ไว้ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ แข็งเป๊ก มันแข็งเหมือนปูนอะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ เอาผักตบชวานะที่ผมแช่พวกกันเชื้อรา อ่าพวกยายาฆ่าพวกหอยหรือว่าเชื้อโรคต่างๆที่รากแล้วอะไรเงี้ยผมจะเอามาใส่อันนี้เพราะผมแช่ไว้คืนนึงแล้ว อันนี้คือเป็นขั้นตอนการเทสรากเขาจะสวยมากเลยเห็นไหม รากผักตบชวาที่คู่ควรเอาไปลงในบ่อ ที่เป็นพื้นที่จำกัดของเราเน้นน้ำใสนะครับนี่ครับสีเขาจะเป็นแบบนี้ เนี่ยรากที่สวยๆเลย อ่ะ แช่กันเชื้อราไว้แล้วฆ่าเชื้อโรคฆ่าหอย รอบที่แล้วทำไว้แสบมาก เดี๋ยวผมจะเปิดน้ำให้เต็มเลยนะเพื่อนๆและแล้วสองชั่วโมงก็ผ่านไปนะครับเพื่อนๆแห้งแก๊ก แห้งแก๊ก ให้ดู นะ โอเคนะวิธีนี้ใช้ได้แต่จะคุ้มค่าหรือเปล่านะแต่ถ้าเป็นรูที่จำนวนน้อยผมว่าโอเคนะใช้ได้นะถ้าเป็นเสร็จสรุปแล้วผม เสียไปหกสิบบาทนะถ้าซื้อตามจริงนะถ้าใครซื้อกาวนะครับได้ราคาขวดละสิบบาทผมว่าคุ้มนะ แล้วก็สำลีนะใช้นิดเดียวก็สิบบาทอาจจะแค่สามสิบสำหรับสิบหกรูแต่บางคนถ้ามีแค่หนึ่ง สอง สามรูเงี้ยนิดๆหน่อยๆนะผมว่ามองว่าวิธีนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับเพื่อนๆสำหรับการอุดรูด้วยนะฮะ สำลีแล้วก็กาวร้อนนะครับเป็นกาวร้อนนะเพื่อนๆเน้นย้ำ นะคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆและหลายท่านนะครับส่วนผมไก่บ้านสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ